บรรยากาศยามเช้านะครับ อยู่ สวน สมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะครับ ก็เป็นสวนแม่สวนลูกเนาะอยู่ที่ นะครับริมฝั่งหนองหานนะครับ จังหวัดสกลนครนี่ผมพามาดู บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ผู้คนก็ออกมารีแลกซ์ออกกำลังกายจ็อกกิ้งปั่นจักรยาน รวมทั้ง มานอนพักผ่อน ชมวิวแม่น้ำงามๆริมฝั่งหนองหาน จังหวัดสกลนครของ กระผมเองนะฮะนี่ก็จะเป็นจุดชมวิว ที่สามารถมาได้ทุกวันนะครับ มาได้ทุกวันเนาะก็จะเป็นริมฝั่งหนองหานดูแม่น้ำ นู่นครับความกว้างใหญ่ของแม่น้ำหนองหาน จุดโน้นก็จะเป็นจุดที่เขาเปิดเป็นจุดท่องเที่ยวใหม่นะเดี๋ยวผมจะพาเขาไปดูนะเบื้องต้นมาดูตรงนี้ก่อนเด้อ ผู้คนก็ออกไปหาปูหาปลาหาอยู่หากินนะครับมีเรือ ถัดไปทางโน้นนะครับน่าจะเป็นเกาะแม่ไม้นะเกาะแม่ไม้นี่ก็จะตามเรื่องเล่านะครับ ของตำนานผาแดงนางไอ่นะแม่ไม้ก็คือคนเดียวที่ไม่ได้รับประทาน กระรอกดอนกระหอกดอนนะ ที่เป็นท้าวพังคีหรือ นะตำนานผาแดงนางไอ่นี่แหละครับ ที่เหลือทานหมดกินหมดก็เลยน้ำท่วมเหลือแต่บ้านของแม่ไม้ที่ไม่ได้กินนะตำนานไปสืบค้นเยอะแยะมากมายนะครับ หาดูนะ และนี่ก็คือความ สดชื่นเย็นสบายภายในสวนสาธารณะ ของ สวนแม่สวนลูกหรือสวน ที่อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดสกลนครนะครับ นะพักผ่อนหย่อนใจมีมะพร้าว